ทันใดนั้นฝูงค้างคาว ทั้งหลายที่บินอยู่เหนือรันเวย์สนามบินก็ เปิดทางให้เครื่องบินนั้นลงจอดได้ตามปกติ เมื่อเครื่องบินลงจอดแล้วก็ได้อัญเชิญ หีบที่บรรจุองค์หลวงพ่อศิลาเข้าไปสู่ในห้อง วี ไอ พี ต้อนรับของสนามบินดอนเมือง เมื่อเข้าไปในสู่ห้อง วี ไอ พี ของสนามบินดอนเมืองแล้วการที่จะเปิดกล่องที่บรรจุองค์หลวงพ่อศิลานั้นแต่เดิมเจ้าหน้าที่ภาคพื้นภาคพื้นดินที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่รปภของสนามบิน จะใช้ค้อนใช้เครื่องมือ งัดเพื่อจะแกะกล่องไม้ที่บรรจุองค์หลวงพ่อศิลา ไม่สามารถที่จะเปิดกล่อง ไม้ที่บรรจุหลวงพ่อศิลาออกมาได้ จะงัดยังไงก็งัดไม่ออกงัดไม่ขึ้น จึงได้ร่วมกันอธิษฐานจิตขออนุญาตและถ้าหากว่าเป็นองค์หลวงพ่อศิลาองค์จริงก็ขอให้เปิดกล่องได้โดยสะดวกโดยง่าย เมื่อได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้แล้ว ใช้ ไขควงงัด กล่องที่เคยใช้ค้อนใช้เครื่องมือหนักงัดไม่ออกสามารถงัดออกในทีเดียว แล้วก็ได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อศิลา ออกจากกล่องไม้ขึ้นวางบนโต๊ะเพื่อที่จะได้ สักการะองค์หลวงพ่อศิลา ทำให้ผู้ที่ได้ร่วมเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดความตื่นเต้นมหัศจรรย์กับเหตุการณ์ที่ที่ไม่เคยพบเห็นไม่เคยเจอมาก่อนในเรื่องปาฏิหาริย์ระหว่าง องค์หลวงพ่อศิลาและ ค้างคาว เมื่อองค์หลวงพ่อศิลาได้ถูกอัญเชิญ ออกจากกล่องและได้อัญเชิญไปประดิษฐาน เป็นการชั่วคราวณพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เมื่อได้อัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราวณพุทธมณฑลแล้วคณะทำงานก็ได้ ทำเรื่องที่จะทูลเกล้า ถวายพระพุทธรูปศิลานาคปรกปางสมาธิแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในปีที่เราฉลองการครองราชย์ครบห้าสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะทำงานจึงได้ อัญเชิญ องค์หลวงพ่อศิลา ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้นเมื่อพระองค์ทรงรับการทูลเกล้าแล้ว ด้วยความมีพระมหากรุณาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทาน ให้คณะทำงานนั้นอัญเชิญองค์หลวงพ่อศิลากลับมาประดิษฐาน ยังวัดทุ่งเสลี่ยมตามเดิม คณะทำงานก็ได้ ดำเนินการอัญเชิญองค์หลวงพ่อศิลา มายังวัดทุ่งเสลี่ยมโดยจัดขบวนแห่เฉลิมฉลองอย่างสมพระเกียรติ และก็ได้ พักค้างคืนในแต่ละจังหวัดตั้งแต่นครปฐมเป็นต้นมา เก้าจังหวัดด้วยกัน ก่อนที่จะอัญเชิญมาถึงวัดทุ่งเสลี่ยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระพุทธรูปศิลานาคปกปางสมาธิที่เคยหายออกจากวัดทุ่งเสลี่ยมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ก็ได้กลับมาประดิษฐานที่วัดทุ่งเสลี่ยม เพื่อเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่พึ่งในยามยากยามทุกข์ของชาวบ้านทุ่งเสลี่ยมและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ประดิษฐาน ตั้งแต่นั้นจนถึงบัดนี้ ค้างคาวพันบัวที่ท่านกำลังเห็นบินอยู่เป็นฝูง เป็นค้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำเจ้ารามตั้งแต่เดิม ซึ่งจะออกบินหากินเวลาประมาณพลบค่ำ ซึ่งค้างคาวเหล่านี้มีความผูกพันกับองค์หลวงพ่อศิลามาแต่เดิม ในสมัยก่อนนั้นถ้าหากว่าทางวัดทุ่งเสลี่ยมมีงานประจำปีหรือว่าวันพระก็จะมีค้างคาวเหล่านี้บินไป ที่วัดทุ่งเสลี่ยมเป็นประจำ แต่สมัยปัจจุบันนี้ด้วยมีแสงสว่างมากมายก็อาจจะมีบ้างเราต้องสังเกตดู คุณพ่อตุยวงคำลือตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ปี
ปีเถาะ
อ่าปีเถาะ ทราบว่า คุณ คุณพ่อตุยวงคำลือได้อยู่ร่วมสมัยที่ได้อัญเชิญหลวงพ่อศิลาออกจากถ้ำเจ้าราม มาประดิษฐานที่วัดทุ่งเสลี่ยม ทีนี้อยากทราบว่าบรรยากาศ หรือว่าเหตุการณ์ ที่ได้อัญเชิญหลวงพ่อศิลาจากถ้ำเจ้ารามในปีนั้น เป็นอย่างไร อยากให้ คุณพ่อได้เล่าให้กับลูกหลานฟังว่า มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และเหตุการณ์ต่างๆนั้นดำเนินไป อย่างตื่นเต้น เกิดปาฏิหาริย์อย่างไร ลองเล่าให้ลูกๆหลานๆฟัง
สมัยนั้นเป็นเณร มาฮับตาลห้อยลิน กับครูบากวน แม่ป๋า ปอออกแล้วปอออกชะถา บ้านจงเสลียมกับ เมืองเถินเป็นเลยมาฮับ หลวงพ่อกวน ที่มาฮับตาน้อยลิน อย่ามาเอาพระธรรมจาราม เป็นฮับตานแล้ว หมู่ศรัทธาเป็นกับปาเอาทุ หลวงพ่อกวน ผ่าน มาบ้านต่างอา โพดกลางแม่แสลม แล้วคืนดอย ลงไปหาธรรมจาราม เข้าไปเอาพระ ในถ้ำ ออกมา รัฐานำไป ครูบากวนเป็นผู้นำ เอาออก
อืมอันนี้ คุณคุณพ่อ ตุยวงคำลือซึ่งอายุเก้าสิบสี่ปี บอกว่าในสมัยที่ได้อัญเชิญหลวงพ่อศิลาออกจากถ้ำเจ้ารามนั้นคุณพ่อบวชเป็นสามเณร อายุ สิบสี่ปี ได้เป็นสามเณรที่ติดตาม ครูบากวน จากวัดแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปาง มา งานกิจของสงฆ์หรือว่ามาจาริกธรรมในเขต ระหว่างอำเภอทุ่งเสลี่ยม และก็ได้จาริกเรื่อยมาและได้ทราบเรื่องว่าในถ้ำเจ้าราม มีพระพุทธรูป ศิลานาคปลกปางสมาธิอยู่ในถ้ำ ก็จึงได้ให้ญาติโยมที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปศิลานาคปลกปางสมาธิในถ้ำเจ้ารามได้นิมนต์ให้ท่านครูบากวนเป็นประธาน อัญเชิญออกจากถ้ำเจ้ารามเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ท่านครูบากวนที่คุณพ่อตุยวงคำลือนั้นได้อยู่ร่วมเหตุการณ์ในการอัญเชิญ